พอประกาศ ได้รางวัล Best of the Show แล้วก็ Best of Category Interior Design ใช่ปะ
อืม
ก็แบบรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ได้รางวัลไปมิลานจริงๆเหรอใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออก็ เคยหยิกนะคะหยิกแล้วแบบเฮ้ยใช่เหรอแล้วแบบ จะไปยังไง วันแรกของการเรียนก็ได้ไป survey ก่อนหน้านั้นแล้วว่าโรงเรียนอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
พอไปถึงก็ ไปถึงที่โรงเรียนประมาณ8 โมงจริงๆประมาณ9 โมงแต่เราไปถึงก่อนรู้สึกแบบเรียนแบบเป็นกันเองอ่ะ
อ่า อืม
เขา วิชาที่หนูไปเรียนอ่ะเขาเน้นให้เลคเชอร์แล้วก็ทำ
อืม
group work ทำงานกลุ่ม ใช่แล้วก็ ส่วนใหญ่จะให้แชร์ไอเดียกันเขาคืออาจารย์เขาอ่ะ จะเลคเชอร์แล้วก็ให้เราแชร์ไอเดีย
ครับ
แล้วก็ช่วย comment กันระหว่างไอเดียคนนู้นกับคนนี้จะเป็นยังไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาแชร์ด้วยกันแล้วก็แชร์ประสบการณ์ที่คุณมี เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ หลังๆใกล้จบ ตอนใกล้จะจบคอร์สเนี่ยเขาก็จะมีโปรเจกต์ให้ทำแต่ก่อนจะทำโปรเจกต์เนี่ยเขาจะมีให้ไป
อืม
survey ที่สวนก็คือสวนปาโกซิโพเน่
อืม
เป็นสวนใจกลางเมืองของมิลาน
อืม
แล้วก็ไป survey ไป survey กับเพื่อนๆทั้งห้องอะค่ะก็จะแบ่งกลุ่มกันว่าฝ่ายนี้จะเป็น Architecture ฝ่ายนี้จะเป็น
อืม
Security ฝ่ายนี้จะเป็น สปอร์ตแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งหนูจำไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันจะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆสามสี่กลุ่มเองเพราะว่าเด็กน้อยอะค่ะ
ครับ ก็คือทำเป็นโปรเจกต์เล็กๆขึ้นมา
ทำเป็นโปรเจกต์เล็กๆก่อนจบแล้วก็ได้ไป
อืม
research กันหลังๆก็แบบทำงานกลุ่มกัน หนูก็จะอยู่ในกลุ่มของ Architecture
อ๋อ
แล้วก็ พอเริ่มแชร์ไอเดียเริ่ม get กันแล้วก็เริ่มลงมือทำแล้ว ว่าเออเนี่ยเราจะออกแบบอะไรที่เกี่ยวกับ bench ที่นั่งนะอะไรอย่างเงี้ยที่มัน อ่า อำนวยความสะดวกเกี่ยวกับคนนั่งอะค่ะ
อืม
อาจจะ เป็น bench ที่มันดูกลมกลืนกับธรรมชาติสภาพแวดล้อมที่นั่นแล้วก็ ใช้วัสดุที่ ทนต่อสภาพแวดล้อมอะค่ะแล้วก็กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็พอได้ดีไซน์จนครบแล้ว แล้วก็จนมาถึงวัน present final แล้วก็ มีการ present กันอย่างสนุกสนาน เพราะว่าที่ต่างประเทศจะมีการ present กันแบบเป็นกันเอง ไม่เคร่งเครียดเหมือนที่บ้านเรา จะเป็นการเหมือน การฝึกให้เราพูดคุยมากกว่า ก็ฝากถึงน้องๆ 20 คนทั้ง 7 สาขานะคะ พี่ก็ยินดีด้วยที่ได้เข้ารอบในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ ขอให้น้องๆเนี่ย ตั้งใจ present แล้วก็ ถือว่าน้องๆเนี่ยได้เข้ามาในจุดจุดหนึ่งของงานประกวดในครั้งนี้ พี่ก็ดีใจด้วย แล้วก็ ยังไงก็อย่าเพิ่งถอยนะคะ ก็ตั้งใจจนถึงวินาทีสุดท้าย เพราะว่าโอกาสของน้องอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ พี่ก็ดีใจด้วย แล้วพี่ก็เป็นกำลังใจให้ กับทุกคนนะคะ แล้วก็ดีใจกับ น้องๆที่ได้รับรางวัลด้วยค่ะ